โอ้จะได้ลงปะเนี่ย ฮะ วันนี้มีแต่เด็กๆนะบอกก่อน
ใช่คิดแล้วก็หลังเด็กๆมาเยอะมากเลย
วันเนี้ย อืมมันแล้วแต่วัน ทนนิดนึงลูกทน โอเคหนึ่ง
อย่าชักเยอะ สู้
ทนแล้วโอเคออกแล้วออกแล้วมามาดูดิมาดูดิมาดูมาดู
ถอดแมสได้นะ
ไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่งถอดแมสได้ไหม เอาเร็วเร็วเร็ว นี่ดูดูดูนี่ นี่ใหญ่ไหม
โอ้โห เนี่ยอย่างที่เบนบอกเลยเบนบอกว่าตัดหมดเป็นไงล่ะ
เป็นก้อนเลย <laughs>
จะบอกแล้วมาเจอพี่เขาว่ามันต้องเป็นตอแน่
ตัดหมดเป็นไงล่ะ <laughs> ตัดหมด
ๆเนี่ยดูดิมีหนังด้วยตัวเอง
เออถ้าตัดหมดมันจะไม่เจ็บหรอกถ้าอันนี้แปลว่าเจ็บระบมแปลว่ามันมีการตัดไม่หมด
ดีแล้วไม่มีเลือด
นี่มีอยู่มีอยู่
ไม่ใช่
<laughs> อย่าอย่าเก่ง
อันใหญ่ป่ะพี่
ใหญ่ดีดูดิ
โหมันเข้าไปเยอะยังไงวะ
เขาบอกแล้วว่าตัวเองอะตัดไม่หมดตัวเองต้องมาเจอพี่เขา
อย่าเก่งอย่าเก่งเออ
ดูดิ
เป็นก้อนเลยแข็งด้วย
มันมันมันคือยังไงอะพี่
โอ้โหก้อนแข็งเด้งดึงเด้งดึง ฮะ ฮะ มันอะไรนะ
นี่ เหลือแค่ตอนนี้นะพี่
โคตรแน่นอะ มันแน่นอะแข็งมากนี่ไงที่เราตัดแล้วมันยังค้างอยู่นะ
แต่มันหนามากเลยนะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่า โอเคหายแล้ว